ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกสูตรคันนี้นะครับ RollsRoyce นะครับ ก็ จากที่เคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนนะครับ HP นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ 90 HP นะครับ สูตรสเต็ปนะครับ อันนี้สูตรเกียร์ครับผม ปรับตามได้เลยนะครับ ช่วงล่างก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ถ่วงผมรีเซ็ตนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะไปลดน้ำหนักนะครับ ลดน้ำหนักรถคันนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็นรถคันนี้มานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2,560 นะครับ ผมก็จะลดลงไปเหลือ 500 นะครับ แล้วผมก็จะค้นหา 0.3 รอเลยนะครับ ค้นหาไว้รอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแข่งให้ดูนะครับผม เป็นเซิร์ฟหลักแน่นอนนะครับ ดูช่องผมนี่มีแต่เซิร์ฟหลักนะครับ ไม่มีเด้งโปรแน่นอนนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาคนลองแข่งสั้นก่อนนะครับ ก็ดูตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็จะปรับ 0.3 นะครับ เป็น 0.6 นะครับ สำหรับสูตรไล่เบานะครับ ก็จะแข่งแล้วรถมันเสียหลักนิดนึงนะครับ ผมก็ยกเลิกไปนะครับ ผมก็ท้าเข้าไปอีกทีนะครับ แต่เขาไม่รับแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าหลุดหรืออะไรนะครับ นิ่งไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนมีคนแข่งเลยแล้วกันนะครับ ก็มาแล้วครับ ก็กดท้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ บีม 90 นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่วินะครับคันนี้ ก็ได้อยู่ที่ 5 วินะครับ 5 วิ กว่าๆนะครับ 5 วิปลายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาแข่งอีกสักรอบนึงนะครับ แข่งสั้นนะครับ ก็ท้าไปแล้วนะครับ ก็มีคนท้ามาพอดีนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ รถ EK ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารอบนี้จะได้กี่วินะครับ รอบนี้ก็วิ่งไป 5.65 วินะครับผม ก็มีคนท้ามาอีกทีนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ อยากลองอีกรอบนึงนะครับ แต่รอบนี้เป็น 3 โลนะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวิ่ง 3 โลดูนะครับ คันนี้นะครับ ไปเลยนะครับ ผมก็จะเปิดออโต้เลนไว้นะครับ แล้วผมก็แตะๆไปนะครับ ค่อยๆแตะๆไปนะครับ ผมก็จะประคองความเร็วไว้ที่ 300 ถึง 400 นะครับ นี่นะครับ 3 โลนะครับ ก็นิ่งๆนะครับ 30 วิ แต่ถ้าเหยียบกว่านี้ก็น่าจะได้ 20 กว่าๆนะครับ 20 กว่าวินะครับ แต่ผมก็เอาชัวร์นะครับ แตะๆมาเรื่อยๆดีกว่านะครับ เพราะเรานำมาอยู่แล้วนะครับ เขาก็ได้ 43 วินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
ก็ เดี๋ยวไปดันโลกันดูนะครับ
Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I could feel it soaking, the open, the scars have awoken.
เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนดันโลเลยแล้วกันนะครับ
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
ก็ขอถ่ายรูปเล่นแป๊บ
'Cause I can't move on till I let go.
หนึ่งนะครับผม
I can't move on till I let go. I feel so lost, never
รถคันนี้ ก็ผมไปเห็นของจริงมานะครับ สวยมากนะครับ ผมก็เลยเอามาทำเป็นลายในเกมนะครับ สีในเกมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ดันโลจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวรอคนสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this
ก็ไม่มีใครมาดันโลด้วยเลยนะครับผม
chills, a nice road it feels. I slip off
ก็มีอยู่คันเดียวนะครับ Civic FK นะครับ
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
เดี๋ยวดันกับเขาไปเลยนะครับ
'Cause I can't move on till I let go.
ไปแล้วนะครับ
I can't move on till I let go.
ออกตัวถือว่าพุ่ง มากเลยนะครับ FK นะครับ
I feel so lost, never at home.
ออกตัวดีนะครับ
Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
ก็เหมือนเดิมนะครับ มาสับปลายเหมือนเดิมนะครับ ถึงอุโมงค์แล้วสับเลยนะครับ ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 750 นะครับ แต่ในเกมภาพที่ผมตัดมาก็ 700 กว่านะครับ แล้วผมมาเลือกขับ 4 นะครับ ถ้าสับต้องขับหน้าทิ้งไว้นะครับ ความเร็วมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึง 700 กว่านะครับ แต่ผมมาขับ 4 นะครับ เพื่อให้ความเร็วตกนะครับ เพราะว่าถึงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะแข่งเขาอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าเขาหลุดนะครับ FK นะครับ ผมก็ขี้เกียจรอคนมาหาดันโลนะครับ มันเสียเวลานานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ